ช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดลำพูนกันหน่อยครับสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนนะครับเดินหน้าฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพลำไยตามนโยบายรัฐบาลนะครับเพื่อยกระดับผลผลิตสู่มาตรฐานสากล สร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภคทั้งในและก็ต่างประเทศ พร้อมรับมือสถานการณ์ผลผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นในปีนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
นายพิทวัฒน์ สูงสิงสา หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเปิดเผยว่า สถานการณ์การผลิตลำไยในจังหวัดลำพูน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดหก แสนไร่ และมีผลผลิตรวมในฤดูในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูงถึง สามจุดแปด แสนตัน ซึ่งส่งผลให้โรงอบลำไยไม่เพียงพอต่อปริมาณผลผลิต ทำให้ผู้รับซื้อต้องคัดเลือกเฉพาะลำไยเกรด เอ เอ และ เอ เท่านั้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว สำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนจึงได้เร่งหาแนวทางแก้ไขช่วยเหลือเกษตรกร โดยเน้นการส่งเสริมคุณภาพผลผลิตตั้งแต่ต้นทาง เช่น การตัดแต่งกิ่งและช่อลำไยให้ได้ตามขนาดที่ตลาดต้องการ และยังเพิ่มมูลค่าลำไยลำพูนอีกด้วย
ตัวเนื่องจากว่าลำไยที่ที่ตอนนี้มัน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 ออกด้วยสภาพอากาศนะครับ ก็ทางรัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ อยากมีโครงการกระตุ้นเป็นโครงการตัดแต่งช่อผลลำไยนะครับ ที่จะให้เกษตรกรไร่ละ พันสี่ร้อย บาท เพื่อจะเอาไปบริหารจัดการลำไยให้มันได้คุณภาพเป็น เอ เอ กับ เอ ให้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ
นางสาวอุบลวรรณรักธรรม หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศกล่าวว่า ทางสำนักงานได้ดำเนินการมาตรการส่งเสริมเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ทั้งการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยี การผลิตที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาคุณภาพลำไยให้ได้มาตรฐาน และยังส่งเสริมการทำ จี เอ พี หรือปฏิบัติการทางเกษตรที่ดีสำหรับลำไย ซึ่งปัจจุบันมีเกษตรกรทำ จี เอ พี แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตั้งเป้าจะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตที่ไม่ผ่านมาตรฐานอีกด้วย
นอกจากเราดำเนินการในส่วนของการขับเคลื่อนลำไยคุณภาพในส่วนผลผลิตสดแล้วนะคะก็มีการต่อเนื่องในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าในเรื่องของการแปรรูปนะคะเราก็ยังมีการสนับสนุนจากทั้งกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะในเรื่องของโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงนะคะซึ่งปีนี้นะ จังหวัดลำพูนถือว่าได้รับการสนับสนุนงบประมาณเยอะที่สุดทั้งในประเทศนะคะกลุ่มของเราทั้งหมดมีเก้ากลุ่มที่ดำเนินการในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะคะส่งเสริมให้เกษตรกรนอกจากขายผลผลิตสดแล้วก็มีการ แปรรูปสินค้านะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าด้วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
เกษตรกรรุ่นใหม่ นายรวินทนัท วงสารสนิท พูดถึงการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูน ช่วยให้เขามีช่องทางในการจำหน่ายลำไยสดเพิ่มขึ้น และสามารถเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้ง่ายขึ้น เนื่องจากลำไยทั้งสดและแปรรูปจากจังหวัดลำพูน เป็นที่ยอมรับในตลาดอย่างกว้างขวาง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริง
จริงๆ เป็นเรื่องที่ดีครับเกษตรกรมีทางเลือกในการขายช่องทางตลาดเพิ่มขึ้นครับไอ้ปกติเราอ่ะเราจะมีช่องทางขายก็คือแบบออนไลน์อย่างเดียวไม่มีไม่มีช่องทางอื่นเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยพอภาครัฐเข้ามาเราก็มีโอกาสได้ทำเป็นแปรรูปด้วยได้ทำผลิตภัณฑ์นอกจากลำไยสดมีแปรรูปแล้วก็ ช่องทางการขายไอ้ทางไปออกบูธที่กรุงเทพเนี่ยครับแล้วก็มี มีได้ได้ตลาดได้ช่องทางตลาดใหม่ออนไลน์ลูกค้ารู้จักเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเกษตรช่วยแนะนำเนี่ยครับ
จากการดำเนินงานของเกษตรจังหวัดลำพูนตามนโยบายรัฐบาลที่ยกระดับผลผลิตสู่มาตรฐานสากล สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน